ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย เฮฮากันแบบนี้เป็นประจำพร้อมกับสูตรลับความอร่อยว่าจริง ๆ แล้วเมนูของเรามากมาย แต่ว่าปรุงแบบใดถึงจะได้รสชาติสุดๆนะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆของครัวคุณต๋อยที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับที่เข้ามาติชมเยอะคนดูเราเยอะมากนะที่ต่างประเทศนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ผมพูดจริงๆเลยนะคนดูในต่างประเทศนี่ผมกล้าพูดเลยคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศกล้าพูดเลย
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ที่มีโทรทัศน์ดูเราจริงๆขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ
ขอบพระคุณจริงๆดูเราจริงๆและดูแบบตั้งใจดูแบบส่งเรื่องราวต่างๆกลับมา
ขอบคุณมากครับ ใช่ครับ
ครับ
ให้เห็นแล้วก็บอกว่ารายการเรามีค่ากับพวกเขามากเพราะว่าอยู่ที่โน่นเนี่ยการจะหาสูตรอาหารการจะ
ครับ
ใช่ใช่
ครับ
ทำอาหารให้ได้ถูกต้องให้ชัดเจนเนี่ยไม่มี
ใช่
ครับ
โอกาสเลย
ยาก
ครับ
ดูรายการเราแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
ไม่ว่าจะดูถ่ายทอดสดหรือจะดูย้อนหลังก็แล้วแต่นะครับขอบคุณ
นะ
ขอบคุณ
มาก
ครับ
มากขอบคุณมากๆขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณอีกครั้ง
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
นะอยู่เป็นเพื่อนกัน
ครับ
ให้ความรู้ให้ความสุขนะแต่ถ้าทุกข์ทำไงดีฮะ
ครับ ตอบจดหมายเลยครับถ้าทุกต้องตอบจดหมาย
ต้องตอบจดหมาย
ในเรื่องนี้นะครับน้องจดหมายที่เขียนมานี่
ของหนูครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับชาวคณะครัวคุณต๋อย
อ้าวชนะไปแล้วเหรอครับอ๋อ
ชาวคณะเลย
ผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ครับผม
แต่การเดินทางของผมเนี่ยต้องใช้บริการรฟพ.
อ๋อ
รถไฟไทยเท่านั้น
น้อง
ฟท
ครับ
ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะครับผม วันก่อนผมกับเพื่อนอีก2 คนนัดเจอกันที่หัวลำโพง
ครับ
กำลังจะขึ้นรถไฟพอดีได้ยินเสียงประกาศว่ารถไฟเลื่อนเวลาออกไป1 ชั่วโมง
ครับ
อ๋อ
เรา3 คนเลยไปดวลแอลกอฮอล์กันนิดหน่อย
อ๋
อ๋อไม่ดี
นะครับ
อไม่ดีไม่ดี
เมาปลิ้นทั้ง3 คนครับ
นั่นนะเด็
ได้ไง
กำลังจะสั่งอีกขวดได้ยินเสียงประกาศว่า
ครับ
รถไฟจะออกแล้ว
โอ้โห
เชื่อไหมครับว่าผม3 คนวิ่งอย่างสุดชีวิต
อืม
รถกำลังแล่นอยู่ไอ้เพื่อน2 คนกระโดดขึ้นรถไปได้
อืม
ผม ขึ้นไม่ทันครับ
อ้าว
อ้าว
ผมยืนหัวเราะอยู่คนเดียว
อ้าวขึ้นไปทันแล้วหัวเราะทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
ในสถานีคนที่โบกธงเขาก็เดินมาหาผมแล้วก็งงๆถามผมว่านี่คุณหัวเราะทำไมคุณไม่ทันรถไม่ใช่เหรอ
อ้าว ขึ้นก็ขึ้นไม่ทัน
ผมก็เลยบอกว่า <laughs> ไม่หัวเราะได้ไงไอ้2 คนบนรถนั่นน่ะมันมาส่งผม
ได้เรื่องไอ้นี่เรียกเมาได้เรื่องเมาปริ้นจริงๆอันนี้ปริ้นจริงๆ
เมาจริงๆนะ
ปัดโธ
เขาผมก็เลยอยากถามว่าคนป่วยทานอะไรดีครับ
ให้หายทุกข์
ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะแต่ว่าถ้าคนป่วยจะทานอะไรดีโอ้มีเรื่องทานเยอะแต่วันนี้มีเมนูอยู่เมนูหนึ่งเป็นเมนูที่น่าสนใจมากทำได้ง่ายที่สุดแต่ต้องใจกล้าหน่อยนะ
ครับ ต้องใจกล้าแล้วก็
ต้องใจกล้าหน่อย
เราก็ต้องพยายามคิดว่ามันรับประทานได้เป็นปกตินะครับ
แต่มันทานได้จริงๆมัน
ทานได้จริง
ครับ
เป็นเมนูที่แนะนำในสูตรอาหารทั่วโลกด้วยซ้ำไป
ครับ
เขาเรียกกันว่าข้าวไข่สด
ใช่แล้วครับนะสำหรับคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงเด็กขี้โรคนะครับคนที่พักฟื้นหลังจากเจ็บไข้ได้ป่วย
โอ้โหนี่เลย
เหมาะมากเลยนะ
นี่เด็กขี้โรค
เด็กขี้โรค
หน
เนี่ยไอพอดีเลย
ูสบาย
ดู
<laughs> เห็นไหม
ผมไม่สบาย
ไม่สบายใช่ไหม
หนูมายืนตรงกลาง
กำลังปวด
เอาเนี่ยมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ถ้าไม่สบายอ่ะ
มายืนตรงกลางเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการปรุงให้ นะครับวิธีง่ายๆครับ
เดี๋ยวก่อน
นะ
ดูจากหน้าตาก่อน
เด็กขี้โรค
ดูหน้า หนูไม่สบายโอเค
เมนูนี้เหมาะกับเด็กขี้โรคคนขาดวิตามินคนป่วยที่ต้องการการพักฟื้นและต้องการร่างกายกลับมาเร็ว
ดูหนูดูเมนู
ใช่หนูก็เป็นคนขาดสารอาหาร
ดูก็รู้
ๆวิธีง่ายๆนะครับนั่นก็คืออย่างแรกนะครับข้าวที่หุงสุกแล้วกำลังร้อนจัดๆแนะนำเป็นข้าวหอมมะลิครับ
ครับ
ซึ่งเราหุงไว้แล้วเรียบร้อยครับนะครับ
นี่นะฮะ
หุงให้สวยนะครับและที่สำคัญที่สุดตักมาใส่ถ้วยหรือใส่จานหรือใส่ภาชนะก็แล้วแต่
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเอาแค่นี้พอ
ไม่ต้องเยอะมากพอปริมาณที่คุณอยากจะรับประทาน
เดี๋ยวมัน
อย่างร้อนๆอยู่หลังจากนั้นนะครับ
แล้วก็ตามด้วย
ไข่ไก่สดนะครับไข่ไก่สดเคาะลงไปในข้าว
นี่ครับนี่เรื่องจริงนะครับ
นะ
อุ้ยแบบญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ช่วยกรุณาจับนี่ฮะ
หลังจากนั้น็
แล้วก
คนนิดนึงครับตามด้วยซอสนะครับซอสของเราก็เช่นซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยและพริกไทยอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับเน้นนะครับว่าข้าวเนี่ยควรจะ
ซอส โอ้พี่ไก่เยอะไปเปล่า
ร้อนจัดๆนะครับ
นี่น้ำมันหอยน้ำมันหอย
คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อ คนสักครู่หนึ่งนะครับไข่ที่สดๆเนี่ยจะเริ่มที่จะกลมกลืนกับข้าวทำให้ข้าวนั้นกลายเป็นสีเหลืองๆนะครับซึ่งเราจะไม่เหลือสภาพที่เราจะเห็นว่าเป็นไข่ดิบมากนัก
โอเค
ครับ
และก็รับประทานได้ทันทีต้องรับประทานตอนร้อนๆนะครับจะทำให้ไม่มีกลิ่นคาวนะครับและก็จะทานได้ง่ายขึ้น
เพิ่ม
อันนี้จะทำให้ร่างกายแข็งแรงหรือเปล่า
ใช่ครับ
คุณต๋อยครับ
ครับ
เพิ่มข้าวไหมครับผม
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ครับผม
ไม่สบายเหรอ ไม่สบายรับประทานข้าวซะ
ซ้ำ
เนี่ยเอาเนี่ยหนู
ซ้ำ
นี่ ดูก่อนนี่เรื่องจริง
ครับมา
อ่ะหนูทานไปปึ๊บ
ร่างกายจากที่ดูแย่ๆอ่อนเพลีย
โอ้โห
แปลก
นี่ก็รู้สึกแข็งแรงมาก
โอ้ดูแข็งแรง โอ้โห ดูแข็งแรงอย่างนั้นเลยเหรอจ้า ตายโอ้โห หนูเดี๋ยวก่อนหนูมาถามคำหนึ่งก่อนหนูมี
ถังขยะอยู่เลยครับจะอ้วก
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนหนูมีเพื่อนที่ไม่แข็งแรงด้วยใช่เปล่า
มีครับผม
เอามานี่เนี่ย
ป่วยฮะป่วย
ป่วยเหรอ ป่วย
เจ็บกระสอบกระแสอยู่พอดี
เจ็บกระซอกกระแสถ้าเจ็บกระซอกกระแสแนะนำว่าคำขนาดนี้ฮะ
เดี๋ยวนะ ช้อนนี้ก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าปากเขากว้างครับผม
อ๋อเหรอ
เอ้า
โอ้ไม่ไหวครับ
ธรรมดากินอย่างอื่นยังจะคำใหญ่เลย
ไม่ ไหวไม่เอามาเดี๋ยวโดนว่าเดี๋ยวโดน
โอ้ยไม่ไหว
เดี๋ยวโดนว่า
ว่า อย่างนี้ นี่
ย้ำ
เดี๋ยวแบกกล้องมาเลย
เมนูนี้เหมาะกับเด็กขี้โรคขาดวิตามินหรือคนป่วยพักฟื้นนะครับ
เนี่ยครับ
แม่
ข้อแนะนำคือข้าวต้องร้อนมากๆนะครับข้าวร้อนมากๆแต่อร่อยจริงๆครับใส่ไข่ลงไป
ใส่
ใส่ซีอิ๊วขาว
แล้วก็
ใส่
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยเป็นไงครับรสชาติ
พริกไทย
อร่อยครับผม
เห็นไหมครับ
เขายังไม่ค่อยแข็งแรงเลยครับ
ผมจะบอกให้นะ
เรายังไม่แข็งแรง
ยังไม่ค่อยแข็งแรง
โอ้ไม่แข็งแรงเอาอีกหน่อย
ถ้าแข็งแรงมันจะวิ่งได้รอบหนึ่งนะแสดงอาการนะฮะ
ถ้าอัพ
เอา
เป็นไงหนู
ไอเอ้ยหาย
วิ่งเลยดีกว่า
นี่ เน้นเคล็ดลับอีกนิดนึงเราย้ำเคล็ดลับกันหน่อยข้าวเนี่ยต้องร้อนปุดๆๆเลยนะหลังจาก
ไม่
ใช่
เสร็จปั๊บเปิดปั๊บแล้วก็ตักมาเลย
เป็นอย่างนี้
ข้อที่2ไข่จะต้องเป็นไข่ที่สะอาดและสดจริงๆ
ครับ คือจริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทานไข่ดิบกันอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอันนี้คือเราเล่นกันสนุก
ถูกต้อง ถูกต้องเลย ใช่ ใช่เพราะไอ้ที่วิ่งที่ทำเป็นจริงๆไม่ใช่ขนาดนั้น
นะครับแล้วก็ ใช่ครับ
เพราะกินไปมันจะวิ่งอะไรได้เร็วขนาดนั้นฮะไม่เห็นจำเป็นต้องวิ่งเลยฮะมันจะได้ประสิทธิภาพขนาดวิ่งเลยเหรอครับ
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
อร่อยอ่ะ
อร่อยคุณณวัฒน์
อร่อยอร่อย
ครับ
จริงคุณณวัฒน์ก็ทำอร่อย
อร่อยกินได้
เน้นอีกนิดนึงว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะไม่ต้องใส่พริกไทยนะครับเพราะพริกไทยเนี่ยเวลาทานไปมากๆอาจจะไม่ดีต่อระบบคนที่เป็นโรคกระเพาะ และ เน้นว่าซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยไปซื้ออย่างดีสักนิดนึง
อันนี้อร่อยน้ำซุปอร่อยมากซุปดีมาก
และถ้ามีน้ำซุปอร่อยๆก็ทานร่วมกับข้าวไข่สดได้
น้ำซุปอร่อยจริงน้ำซุปอร่อยจริง
ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดนะครับ
ซุปไข่อ่ะ
น้ำซุปใครทำอ่ะใครทำน้ำซุปอร่อยมากเลย
นะฮะรายการก่อนหน้านี้เขาทำฝากไว้ฮะ
อ๋อเหรอ น้ำซุปก็อร่อยมาก
ฮะ
นี่เป็นเมนูซึ่ง ถ้าอยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรทานง่ายที่สุด
ครับ
ง่ายจริงๆคุณณวัฒน์เน้นแล้วเน้นย้ำอีกครั้งเดียว ข้าวร้อนจัดๆไข่
ใช่
ปุดๆนะ
สดๆนะฮะตอกไปพัวคนเลย
ครับ
ครับ
ใส่น้ำ
ใส่พริกไทย
ครับ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว
น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยสักนิดนึงแล้วก็พริกไทยสักหน่อย
พริกไทย ครับ
บางคนถ้าจะเอาเท่อีกนิดหยอกเกลือหน่อยก็ได้นะฮะผมบอกได้คำ
ใช่
ผม
เทียว่า
อร่อยผมเพิ่ม
อร่อย
อร่อยอร่อย
บรรยากาศนิดนึงถ้าท่านเคยรับประทานไข่ลวกมันก็คือไข่ลวกผสม
ถูก
ใช
ข้าวนั่นแหละครับ
ต้อง
่
ไม่ต้อง
แต่
ใช่
คิดเยอะ
เตือนไว้นิดนึงนะฮะเวลาใช้ช้อนที่บ้านพยายามอย่าใช้ช้อนใหญ่ขนาดนี้
ใช่ใช่
ครับ ให้ใช้
แต่ว่าหลายท่านอาจจะกินแล้วแข็งแรงจริงหรือเปล่า
เอาไม่เมื่อกี้พี่ต่อยกินไปเป็นยังไงฮะ
ท่านผู้ชมครับการกินข้าวประเภทนี้ไปอ่ะร่างกายเราเนี่ยก็จะแข็งแรงแบบชนิดที่
ครับ โอ้โอ้
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
โอ้โอ้
เดี๋ยว ทำไมได้ทีเดียวเองครับทำไมได้ทีเดียวครับ
ช่วยอะไร
ไม่ใช่คือเราทำปุ๊บแล้วเราพักผ่อนนอนเลยทีเดียวแล้วนอนเลย
ดู
โอเค
พักสักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
มา
เดี๋ยวพักตาข้อมูลนะครับ